ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดทนโพสต์ระบายหลังโดนแซะไม่เลิกเหตุร้องเพลงบางเพลงที่ชาวเน็ตดันจับเอาไปเชื่อมโยงกับดราม่าชีวิตจนนำไปสู่โพสต์ระเบิดอารมณ์ในครั้งนี้ว่าขอร้องนะครับเพลงดังเขาก็ร้องทั่วบ้านทั่วเมืองและเพลงที่ผมร้องผมก็ซื้อลิขสิทธิ์ร้องอย่างถูกต้องตามกฎหมายจ้ะอย่าพร่ำเพลงไหนดังเขาก็ต้องร้องสิทำมาหากินสิครับก่อนจะตามมาด้วยอีก2คอมเมนต์จุกๆว่าลดความอิจฉาริษยาลงบ้างและเพลงพี่ตั๊กแตนชลดาผมก็ซื้อลิขสิทธิ์ร้องเกือบครึ่งล้านเด้บ่ได้ร้องฟรีงานนี้ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเพลงดังกล่าวคือเพลงอะไรกันแน่ก่อนที่จะมีคอมเมนต์หนึ่งแสดงความคิดเห็นอย่างน่าสนใจว่าอาจจะเป็นเพลงรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งของตั๊กแตนชลดาที่บอสบิ๊กใช้ร้องในงานแสดงสด live stream EP 7 ที่ผ่านมาอีกเพลงของตั๊กแตนชลดาค่ะชื่อเพลงรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งค่ะน้องบิ๊กใช้ร้องในงานแสดงสด EP 7 ค่ะเพลงติดลิขสิทธิ์ขนาดคุณตั๊กแตนชลดาก็ต้องซื้อลิขสิทธิ์เพื่อที่จะร้องบนเวทีค่ะเจ้าของคือ GMM Grammy ค่ะงานนี้ก็มี FC เข้ามาให้กำลังใจกันเกือบ 2,000 คอมเมนต์เลยทีเดียว